เรามาเริ่มเขียนบัวกันเลยนะครับ นะครับ เราจะเขียนบัวกันอย่างไรนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผมนำมาจาก Facebook นะครับ Facebook ของต่างประเทศนะครับ เป็น Alif Ornament นะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันชื่ออ่านถูกไหมนะฮะผมก็ Import ไฟล์มาเลยนะครับ Import เข้ามา Import เข้ามาเสร็จ ผมก็เลือกนี่ครับตัวนี้ครับ แล้วเราไปเลือก Image นะครับ เลือก Image ตรงบริเวณนี้ครับ Image แล้วก็กด Import เข้ามานะครับ มาวางไว้แล้วก็ขยายดึงออกไปนะครับ เราได้รูปแล้วนะครับ เราจะทำไงกับรูป เราคลิกขวาระเบิดไปก่อนหนึ่งรูปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกทำกรุ๊ปไปเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกขวาทำกรุ๊ปรอบหนึ่งแล้วก็กด2หนนะครับ นี่ให้เขาเข้ามาอยู่ในให้มีจุดไข่ปลาโดยรอบแบบนี้นะครับ เราก็จะกดตัว T หรือไปกดตลับเมตรก็ได้ครับ นี่ measurement นะ เราก็จะมาดูว่าตัวนี้มันกว้างยาวเท่าไหร่เราเอาบริเวณนี้ก็ได้นะครับ บริเวณนี้9เซนเนี่ยมีกระจุดนี้ก็ได้ครับ1คลิก1ครั้ง แล้วก็มาคลิกนี่1ครั้ง แล้วก็พิมพ์ 90 นะครับ ผมเขียนหน่วยเป็นมิลนะครับ Enter yes เข้าไปนะครับผมเราก็กด Zoom Extend แน่เราได้ใยบัวเราได้มุมบัวแล้วมุมบัว มุมบัวตรงไหน มุมนี้มุมนี้อยู่ตรงไหน มุมนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมุมนี้อยู่ด้านบนนะเราก็ลากมาเลยนะครับไม่ใช่อ้วกนะครับ ลากนะครับ ลากมานะครับ ลากมาเสร็จปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แน่ฮะแล้วก็มาเสร็จมาจับนี่เลยก็ได้ขี้เกียจยกนะเดี๋ยวเขามาจัดอีกทีหนึ่งยากยกปุ๊บ นี่ครับ นี่ครับบัวเป็นบัวเป็นบัวครับเป็นบัวเป็น GRC นะไม่แน่นะผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับเป็น GRC หรือเป็นบัวสำเร็จก็ได้นะครับเป็นบัวสำเร็จ เดี๋ยวนี้ก็นิยมที่นิยมนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ บริเวณนี้เราก็ใช้ตัวนี่ครับตัวนี้นะครับตัว point arc นี่ครับ point arc นะ point arc จับนี่แล้วก็ปึ๊บดึงมาเข้ามานะครับเข้ามานี่ครับเราก็ทำการลบตรึดออกนะครับนะถ้าใครมีตัวนี้นะถ้าใครมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับก็ใช้กดตัวนี้เลยนะครับกดตัวนี้เสร็จนะฮะแล้วเราก็ไปกดเราคลิกบริเวณนี้1 2 3ทำบัวนะเราก็โปรไฟล์วิดีโอ2นะเราก็กดนี่ครับกดบวกนะครับกดบวกเลยปึ้งแล้วกดบัวพิมพ์ไปเขาก็ได้บัวนะเป็นบัวเป็นบัวแล้วกดโอเคเขาเห็นไหมครับเขาจะขึ้นมาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผมต่อไปเราต้องทำยังไงสมมุติเราจะดึงด้านบนขอบด้านบนแล้วก็มุมนะครับเป็นเล็บนี่ครับบริเวณนี้เนาะสมมุติว่าผมมีบ้านหนึ่งหลังนะมีบ้านหนึ่งหลังฟืบใหญ่ๆหน่อยใหญ่หน่อยหน่อยบริเวณนี้นะ ผมก็จะดึงมุมนี้ผมก็คลิกนี่ก็ได้ครับให้มันไปตามเส้นแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็กดบิวมันก็ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ได้เลยนี่เห็นไหมครับไม่สวยเลยนะครับเห็นไหมสวยเลยนะครับหรือบอกว่า อยากเขียนนะอยากเขียนนะอยากบิวเองอ่ะเอาได้โยมมานี่ปึ๊บเข้ามานี่นะครับ มานี่เลยมานี่เลยนี่ดึงเอาเองก็ได้นะครับ ดึงเอาเองนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยโรงเรียนสมัยไปนะครับ สบายสบายนะครับผมหรือจะนี่เอาอีกแล้วมีอีกแล้วเห็นไหมฮะต่อไปนี้หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะถ้าใครบอกว่าเอ๊ะผมไม่มี extension 2นะไม่มี extension ไม่มีอะไร extension โปรไฟล์อะไรเลยทำยังไงดี อันนี้ก็ต้องไปหมุนตัวนี้กด pick one ปั๊บนี่แน่หมุนวันนี้ก็กดปุ๊บนี่แน่เราจะกดก่อนนะฮะกดเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะมาตับตั้งมัน ตะดึดนี่แน่บริเวณนี้เราก็จะจับยกฝั่งนี้แล้วกันขี้เกียจขยับอีกทีหนึ่งก็ยกฝั่งนี้เนาะเรามุมฝั่งนี้แล้วต่อไปแล้วคลิกครอบนะครับคลิกครอบคลิกครอบนี่ได้เส้นหมดแล้วนะฮะแล้วก็ไป follow me แล้วก็กดคลิกทีเดียวเรียบร้อยเลยครับเห็นไหมครับ การทำบัวง่ายๆนะครับนี่ครับใครก็ทำได้ลองไปทำดูนะครับ อยากเห็นว่ามันเป็นบัวจริงๆไหมเราก็ต้องไปตัดดูนะครับ ไปตัดดูชึกนี่แน่กดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยกดนี่ให้เห็นเป็นภาพตัด section ให้เห็นชัดเจนว่าใช่หรือไม่นะครับผมเห็นไหมทุกคนก็ทำได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ภาพตัดนี้ บัวแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้โอเคนะครับ